สวัสดีค่ะ พบกับคุณนันเช่นเดิมนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ป .6 นะคะ สำหรับป .6 วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องโจทย์ปัญหาอัตราส่วนนะคะ ในหน้า 124 อันดับแรกนะคะ ในการทำโจทย์ปัญหาเราจะต้องอ่านโจทย์แล้วก็วิเคราะห์โจทย์นะคะ มาอ่านโจทย์กันเลยค่ะ คุณพ่อนะคะวางแผนปลูกต้นเข็มนะคะ และต้นโมกเป็นแนวรั้วนะคะ โดยปลูกต้นเข็ม สลับกับต้นโมกค่ะ ในอัตราส่วน 7 ต่อ 5 นะคะ เมื่อคุณพ่อปลูกเสร็จแล้วนะคะ ปรากฏว่า ปลูกต้นเข็มนะคะ ไป 56 ต้น ดังนั้นนะคะ คุณพ่อปลูกต้นโมกทั้งหมดกี่ต้น นะคะ ขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเช่นเดิมเลยค่ะ เราก็จะเขียนอยู่2ส่วนนะคะ คือส่วนแรกก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็คือเขียนทั้งหมดเลยเนาะ ยกเว้นคำถามนะคะ เพราะว่าสิ่งที่โจทย์ถามเราก็จะมาเขียนอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ ก็ตามนี้เลย ส่วนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการวางแผนแก้ปัญหานะคะ แก้โจทย์ปัญหาเนาะ ซึ่ง ในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าให้อัตราส่วนมาเป็น7 ต่อ 5 ใช่ไหมคะ ต้นเข็มก็คือมี7ส่วนเนาะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ ซึ่ง 7 ส่วนเนี่ยมันคือ 56 ต้นใช่ไหมคะ ส่วนต้นโมกเนี่ยมีอยู่ 5 ส่วนก็ 1 2 3 4 5 นะคะ ซึ่งกี่ต้นไม่รู้นะคะ ซึ่งเราต้องไปหาคำตอบ แต่เรารู้แน่นอนว่า 5 ส่วนเนี่ยมันก็ต้องน้อยกว่า 7 ส่วนใช่ไหมคะ คำตอบที่เราจะได้นะคะ ก็ต้องน้อยกว่า 56 ด้วย เพราะว่า 56 มันคือ 7 ส่วนเนาะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหานะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็ต้องนำโจทย์ที่กำหนดให้เนาะมาเขียนก่อนนะคะ ก็จะเขียนว่าปลูกต้นเข็ม 7 หน่วยนะคะ7 หน่วยเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 56 ต้นนั่นเอง ต่อไปนะคะ ถ้าปลูกต้นเข็ม 1 หน่วยล่ะ จะเท่ากับกี่ต้นนะคะ เท่ากับ 56 ส่วน 7 ต้นนะคะ ปลูกต้นโมก เท่าไหร่คะ 5 หน่วยเนาะ ก็จะเท่ากับ เอา 5 นะคะ มาคูณกับ 56 ต่อ 7 นะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ให้นักเรียนหาคำตอบแล้วมาใส่นะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วนักเรียนก็มาเขียนค่ะ ดังนั้น คุณพ่อนะคะ ปลูกต้นโมกทั้งหมดกี่ต้นนะคะ ได้คำตอบแล้วนำมาใส่เนาะ แล้วตรงตอบนะคะ ก็เขียนอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ ก็จะได้คำตอบมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็นำมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลในข้อที่ 4 นะคะ ก็จะเขียนประโยคดังนี้เลยนะคะ เนื่องจากอัตราส่วนของจำนวนต้นเข็มต่อจำนวนต้นโมกคือ 7 ต่อ 5 นะคะ แสดงว่าจำนวนต้นเข็มต้องมากกว่าจำนวนต้นโมกนะคะ ซึ่งคำตอบของเราเนี่ยก็ต้องใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ทั้ง2ช่องเลยนะคะ คำตอบของเราก็ต้องน้อยกว่า 56 เนาะ หรือว่า 56 มากกว่านั่นเอง ถึงจะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็สามารถใส่คำตอบลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเราไปดูอีก1ข้อนะคะ คือหน้า 131 นะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะก็จะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละนะคะ มาวิเคราะห์โจทย์กันเลยค่ะ เครื่องปั่นน้ำผลไม้นะคะ ราคา 750 บาทนะคะ ติดป้ายลดราคา 10% เครื่องเป่าผมราคา 860 บาท ติดป้ายลดราคา 15% ถ้าซื้อเครื่องปั่นน้ำผลไม้และเครื่องเป่าผมต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็มาวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ก็เขียนสิ่งที่โจทย์ถามแล้วก็สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็มาเป็นขั้นตอนการวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาเนาะ ในส่วนของตัวแรกนะคะ เครื่อง ปั่นน้ำผลไม้เนี่ยเขาราคาอยู่ที่ 750 บาท แต่ว่าเขาลดราคานะคะ จากที่ 100% เต็มๆใช่ไหมคะ เขาลดไป 10% นะคะ ก็แสดงว่าเราจะจ่ายในราคา 90% เท่านั้นนะคะ ส่วนอีก1ตัวนะคะ ก็คือเครื่องเป่าผม เครื่องเป่าผมเนี่ยราคา 860 บาทนะคะ แต่ว่าเขาก็ลดราคาเช่นเดียวกัน ลดไปเท่าไหร่คะ 15% เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะจ่ายเงินแค่ 85% นะคะ ต่อไปเป็นการแก้โจทย์ปัญหานะคะ การแก้ปัญหานะคะ วิธีทำนะคะ เราก็จะ เริ่มทีละขั้นตอนเนาะ เพราะว่าเราจะซื้อสินค้า2อย่างใช่ไหมคะ มีเครื่องปั่นน้ำผลไม้กับเครื่องเป่าผมนะคะ เราก็ต้องหา ทีละอย่าง หาราคาของเครื่องปั่นน้ำผลไม้ก่อนเนาะ แล้วก็ไปหาราคาของเครื่องเป่าผมนะคะ พอได้ราคาของทั้ง2อย่างแล้ว เราก็นำมาบวกกันหรือรวมกันนะคะ ก็จะได้เป็นราคาที่เราต้องจ่ายเงินนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวครูจะเติมให้เนาะ ก็จะเป็นเครื่อง ปั่นน้ำผลไม้ราคา 750 บาทตามโจทย์เลยนะคะ เขาติดป้ายลดราคา 10% นะคะ 10% นะคะ เราก็จะมาหาราคาที่เขาลดนะคะ 10% ก็คือ 10 ส่วน 100 นะคะ คูณกับ 750 ได้เท่าไหร่นักเรียนต้องหาคำตอบมาใส่นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็นำคำตอบที่ได้นี้นะคะ เอา 750 นะคะ มาลบกับส่วนลดนะคะ เขาบอกว่าลดไป 10% ใช่ไหมคะ ในกรอบสีแดงนี้นะคะ ลดแล้วเหลือเท่าไหร่นะคะ แล้วก็นำคำตอบมาใส่ ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนลองคิดดูซินะคะ 10 ส่วน 100 คูณกับ 750 นะคะ เราก็จะเห็นว่า 0 สามารถตัดทอนได้นะคะ 0 หรือว่าจะเป็น 10 กับ 100 ตรงนี้ก็ได้เนาะ 10 1 10 อันนี้ก็จะเหลือ 10 ใช่ไหมคะ แล้ว 10 ตัวนี้ก็ไปตัดทอนกับ 750 อีกก็เหลือแค่ 75 นะคะ ก็จะได้เป็น 75 นะคะ แล้วก็นำ 750 มาลบ 75 ออกเนาะ เพราะว่าเป็นราคาที่ลดนะคะ เป็นราคาที่ลดแล้วนะคะ ก็จะได้ราคาที่ลดแล้วคือเท่าไหร่คะ ลบกันเหลือ 675 นะคะ ก็จะทำแบบนี้เนาะ อันนี้ครูทำให้ดู 1 ขั้นตอนนะคะ ส่วนขั้นตอนที่เหลือให้นักเรียนเขียนเองนะคะ โดยขั้นตอนที่ 3 ก็คือเอาคำตอบของขั้นตอนที่ 2 กับขั้นตอนที่ 1 มารวมกันนะคะ ก็จะได้คำตอบของขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของเครื่องเป่าผมเนาะ เครื่องเป่าผมราคาเท่าไหร่คะ 860 นะคะ ลดกี่เปอร์เซ็นต์ ลด 15% นะคะ เพราะฉะนั้นลดเท่าไหร่ล่ะ เราก็เอา 15% มาเขียนนะคะ ก็จะได้เป็น 15 ส่วน 100 นะคะ คูณกับ 860 ก็คือคูณกับราคาที่ขาย เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อได้ตัวนั้นแล้วเราก็จะนำ 860 มาลบนะคะ กับตัวที่เราหาได้นะคะ เพื่อจะได้ราคาที่ลดแล้วนะคะ เหมือนกับขั้นตอนที่ 1 เลย เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะได้มา 2 คำตอบเนาะก็คือ ราคาของน้ำปั่นนะคะก็คือ 675 กับราคาของเครื่องเป่าผมนะคะ ได้มา 2 ตัวนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำ2ตัวนี้มาบวกกันนะคะ ก็จะได้คำตอบนะคะ ได้ราคาของที่เราจะต้องจ่ายเงินนะคะ ซึ่งตัวนี้มันคือ 675 เนาะ เพราะว่าขั้นตอนที่ 1 คุณครูคิดแล้วนะคะ นักเรียนก็หาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเครื่องเป่าผมเนาะ แล้วก็มาบวกกันนะคะ ก็จะได้คำตอบ ก็ตอบ 2 ครั้งนะคะ เป็นเลขอาราบิกกับเลขไทย แล้วก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลด้านล่างเช่นเดิมนะคะ สำหรับงานวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ